ตามรายงานล่าสุดนักพัฒนาชั้นนำของชิบะอินุอาจกำลังบอกใบ้อีกครั้งถึงแผนการอันไกลโพ้นของชิบะในการใช้ เอ ไอ และการขยายการยอมรับโดยรวมโดยผู้นำทีมนักพัฒนาชิบะอินุหรือที่รู้จักกันในนามแฝงของซาโตชิคุซามะได้ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ใช้ชื่อเดิมว่า Twitter เพื่อแชร์ข้อความของกองทัพชิบะซาโตชิคุซามะได้โพสต์เนื้อหาเพลงของเทเลอร์สวิฟต์ที่มีความเป็นไปได้สองประการเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะหมายถึงหรือทั้งสองอย่างอาจมีความสำคัญต่อชุมชนชิบะอินุในการแชร์เนื้อเพลง Bad Bloom ของ เทเลอร์ สวิฟต์ การตีความที่เป็นไปได้ประการแรกในที่นี้คือการที่ผู้นำชิบะกำลังบอกเป็นในอีกครั้งถึงแผนการของทีมที่ร่วมมือกับทีม Bad Idea เอ ไอ เกี่ยวข้องกับโครงการริเริ่ม เอ ไอ บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับชิบะเมื่อเร็วๆนี้ทางซาโตชิได้ทำการโพสต์บนแพลตฟอร์ม X เพื่อบอกว่าเขาได้ประสบกับความสำเร็จในการพบปะกับสมาชิกในทีมแบทบางคนซึ่งพวกเขาได้หารือเกี่ยวกับความคิดริเริ่มสำหรับชิบะในการใช้ปัญญาประดิษฐ์การตีความของ Twitter ซาโตชิคุซามะครั้งที่สองนั้นเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีน้อยกว่ามากโดยเมื่อต้นสัปดาห์นี้ผู้ประมวลผลการชำระเงินคริปโตของ BitPay ประกาศว่าด้วยความร่วมมือใหม่จะช่วยให้ชุมชนคริปโตสามารถซื้อตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องใหม่เกี่ยวกับ The Eras Tour ของ Taylor Swift สามารถซื้อตั๋วได้ด้วย Shiba dot X อาร์ พี บี ที ซี อี ที เอช และคริปโตอื่นๆ อีกกว่า สิบ รายการที่ BitPay ใช้งานได้ นอกจากนี้ทางลูเซียยังได้แบ่งปันคำแนะนำทีละขั้นตอนที่สำคัญสำหรับผู้มาใหม่ที่ต้องการลงทุนในโครงการคริปโต สิบสอง คำแนะนำ ซึ่งรวมถึงดิทอยซึ่งทำวิจัยด้วยตัวคุณเอง หลีกเลี่ยงการลงทุนมากเกินไป และการไม่ใช้เงินในระยะสั้น ลูเซียแนะนำให้จัดสรรเงินลงทุนจำนวนเล็กน้อยในช่วงริเริ่ม การกระจายพอร์ตการลงทุนเพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น โดยใช้การแลกเปลี่ยนคริปโตและกระเป๋าเงินที่เชื่อถือได้เป็นกุญแจส่วนตัวในการเก็บรักษาด้วยตัวเอง ในรายการคำแนะนำของเธอได้แยกจากการทำให้ความคาดหวังเป็นจริงและหลีกเลี่ยงการตัดสินใจหุนหันพลันเล่นเกี่ยวกับการลงทุนใน cryptocurrency ระวังการหลอกลวงและทำความเข้าใจก่อนลงทุนในโครงการใดๆ ลูเซียได้กล่าวเสริม และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ เจ็ดศูนย์เก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงในระยะยาวในฝั่งของตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี กำลังที่จะตัดผ่านยืนเหนือเส้น Signal Line เรามารอลุ้นกันต่อไปว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะตัดผ่านเหนือ Signal Line ได้หรือไม่โดยรวมแล้วทางเทคนิคตอนนี้ชิบะอินุยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรงและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ